สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะ ตามระบบของเรายังเดินทางเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้ว สามสิบเจ็ด แท่งก็อยู่สักประมาณเกือบๆ หนึ่งหมื่นสี่พัน จุดแล้วนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะฮะ โดยรวมๆเขาก็จะเดินทางไปไหนได้ไม่ไกลนะฮะ แต่ยังคงเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะ ผลปรากฏว่านะครับก็ปิดแท่งเขียวครึ่งหนึ่งไปนะครับ ส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับยังบอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะครับ แต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นแต่นะฮะลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟในระยะใกล้นะครับเขายังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าสุญญากาศนะฮะนั่นก็หมายความว่าเขายังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับแต่มันนี้เหมือนไม่อยากจะลงต่อนะเหมือนจะเป็น sideway ค่อยๆ up up แบบที่เราคาดการณ์กันไว้นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังคงเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะแต่ตอนนี้ก็เหมือนจะขึ้นไม่แรงนะฮะยังอยู่ในโหมดของการพักตัวเล็กๆอยู่นะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงขึ้นมาหน่อยนึงแล้วนะครับแรงซื้อนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงขึ้นมานิดนึงนะฮะก็ยังไม่แข็งแรงอะไรมากนะฮะส่วนแรงขายนั้น ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะในระยะใกล้นะครับอาจพักตัวอยู่บริเวณนี้แล้วค่อยๆไหลขึ้นซะมากกว่านะครับใครเรียนไปแล้วนะครับน่าจะมีออเดอร์ค่อนข้างเยอะๆเลยทีเดียวนะครับลักษณะการเคลื่อนที่สองเดือนที่ผ่านมานะฮะใครเทรดใน time frame นี้น่าจะมีสักประมาณ สามถึงสี่ ออเดอร์โดยประมาณนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังอยู่ในโซนที่เรียกว่า demand zone นะครับก็มีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะฮะเราวิเคราะห์กันไว้แล้วนะครับว่ามีโอกาสขึ้นจะไปทดสอบอยู่แล้วนะครับ เมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่านะฮะขอขอพักพักอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่สี่ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วเนาะห้าแท่งก็ยังห้าร้อยกว่าจุดนะครับเมื่อวานขึ้นไปกระชากซะประมาณ สองพัน กว่าจุดด้วย Action Market ที่เกิดขึ้นนะครับ ส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับเราจะสันนิษฐานแล้วก็คาดการณ์ว่านะครับมีโอกาสที่จะทำ higher high เนาะนะฮะเมื่อวีคที่แล้วเราก็ คาดการไว้ตรงนี้อยู่แล้วนะครับว่ามีโอกาสที่จะทำ higher high แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องพักตัวให้เรียบร้อยก่อนผลปรากฏว่าเพิ่งเคลียร์ไปเมื่อวานนะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วเราเรายังคงสันนิษฐานแล้วก็คาดการณ์ว่านะครับณตรงนี้นะครับมีโอกาสที่จะทำ higher high ต่อนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องอยู่ในโหมดของการพักตัวตอนนี้ก็อยู่ในโหมดของการพักตัวหรือเรียกว่าเบรกย่อนั่นเองนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเริ่มเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นเล็กๆเท่านั้นนะครับเขายังเป็นแค่รูปเนินอยู่นะครับนั่นก็หมายความว่าเขายังคงก่อตัวเล็กๆเท่านั้นตามรอบสัญญาณที่เกิดขึ้นเราวิเคราะห์ไว้แล้วนะครับหากเป็นรอบมีการพักตัวแรงนะครับจะเกิดรอบสัญญาณเล็กๆเนาะนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงเล็กๆสวนลงมาไว้ก็ตอนนี้ก็เกิดมา สองสาม ชุดแล้วนะครับแต่ลักษณะโดยรวมนะครับเขาอยู่เหนือเส้นแนวจิตวิทยานั่นก็หมายความว่าเขายังคงเป็นลักษณะการเคลื่อนที่ที่เป็น pattern trend ขาขึ้นนะครับดังนั้นลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนี้จะอยู่ในกรอบกว้างๆนิดหนึ่งนะครับส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับอันนี้ก็จะมีแนวโน้มลดลงบ้างอันนี้ก็จะเป็นกลไกปกตินะครับที่เรียกว่า demand effective นั่นเองนะฮะมีการทดสอบแนว resistance เดิมก็จะมีเรื่องของจิตวิทยาของนักลงทุนมีการเบรกหรือว่ามีการปิด position ของอ่าฝั่งขาขึ้นนะครับนะมีการเพราะว่าหลุดโซน ที พี ขึ้นไปแล้วตามที่เราคาดการณ์ใครเรียนไปแล้วนะครับเรื่องลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนะครับที่เราวิเคราะห์กันไว้จากราคาปัจจุบันถ้าเลยชุดนี้ขึ้นไปก็จะกลายเป็น ที พี โซนเห็นไหมฮะเมื่อราคาทะลุขึ้นไปนะก็จะมีคนรอปิด position นะครับทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับยังคงอยู่ในกรอบของการพักตัวณปัจจุบันนะครับส่วนแรงขายนั้นนะครับย่อเกือบๆนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่า เกือบเกือบแข็งแรงเกือบเกือบอ่อนแรงนะครับก็มีทะลุขึ้นมาบ้างอันนี้ยังคงออยู่ในแดนลบนะครับแรงขายนะฮะมี เพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับแต่ก็ยังอยู่ในแดนลบนะฮะใครเรียนไปแล้วเรื่องกลไกเบื้องต้นนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่สี่ชั่วโมงว่านะฮะรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับในระยะใกล้นะครับอาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนเบรกย่อก่อนนะครับแล้วมีโอกาสที่จะสร้าง demand zone แล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่ออย่างน้อยการเบรกชุดนี้นะฮะอาจจะลงมาหากเบรกแรงนะฮะอาจจะมาลงมาทดสอบเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีเหลืองคือเส้นแนวจิตวิทยารองส่วนเส้นแนวจิตวิทยาหลักนั้นมีโอกาสที่แทบจะลงมาไม่ได้เลยนะฮะตั้ง ห้าพัน จุด นะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่าเขามีโอกาสจะขึ้นได้อีกนิดนึงโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะมีในระดับหนึ่งนะครับอย่างน้อยมีการพักตัวและเบรกย่อผลปรากฏว่าเป็น action market นะครับทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับแต่ณปัจจุบันก็จบรอบสัญญาณไปแล้วแต่การขึ้นแบบนี้จะไม่แรงนะครับใครเรียนไปแล้วนะครับหากเราตัดแท่งยาวนี้ออกที่เป็น action market และเอากราฟมาต่อกันใหม่นะฮะมันก็จะเดินทางไปไหนได้แทบไม่ไกลเลยนะฮะลักษณะแบบนี้ก็เป็นแท่เป็นแท่งสั้นๆป้อมๆเท่านั้นนะครับเพราะว่าปริมาณการซื้อขายหรือว่าปริมาณการ ลงทุนของนักลงทุนนั้นค่อนข้างจะมีน้อยนะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับยังบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกแต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะมีอยู่อีกในระดับหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมนะครับเขาจะต้อง confirm ก่อนนะครับว่าเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นให้เป็นอ่า Golden Cross สักชุดหนึ่งก่อนเนาะนะฮะมีโอกาสที่จะขึ้นดังนั้นจากปัจจุบันนะครับจากราคาปัจจุบันนะครับขอให้มีการพักตัวสักชุดหนึ่งก่อนนะครับขึ้นไปสักประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดหรือว่าทะลุแนวเดิมขึ้นไปนะครับถึงจะเป็นโซน ที ที นะครับจากราคาปัจจุบันนะครับย่อตัวลงมาอีกสักประมาณเอาให้ สองพัน จุดดีกว่าเนาะนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน จุดนะครับก็จะกลายเป็น เอส แอล Zone นะฮะแบบนี้นะครับกลางลักษณะการเคลื่อนที่แต่จะต้องดูก่อนนะครับว่าตรงนี้นะฮะ demand zone เกิดตรงไหนนะครับแล้วค่อยตัดสินใจกัน นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะแต่ตอนนี้ก็หมดแรงซะแล้วนะครับก็ยังคงเกิดการพักตัวของฝั่งขาขึ้นที่เป็น action เมื่อวานนะครับใครเรียนไปแล้วนะครับเลือกลักษณะการเคลื่อนที่ระยะกลางเริ่มจากบริเวณนี้นะครับการเคลื่อนที่ระยะกลางนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้วก็เกือบ สองพัน จุดนะฮะราคาที่ดีที่สุดก็ขึ้นไปก็ สามพัน กว่านะครับตอนนี้ก็เกิดการพักตัวแล้วนะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงอยู่นะครับเมื่อวานแข็งแรงเลยทีเดียวทีนี้ก็เอฟเฟกก็ย่อลงมาแล้วนะครับแรงซื้อแรงขายอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวกับอ่อนแรงซะมากกว่านะครับ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับในระยะใกล้นะครับอาจเกิดนะฮะมีโอกาสที่จะเกิดอ่า demand zone ได้ค่อนข้างจะเยอะแต่อย่าลืมนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟแบบนี้นะครับใกล้วันจะหยุดยาวแล้วนะครับหรือว่าเป็นการ clear position ของนักลงทุนนะครับดังนั้นลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟหรือว่าปริมาณการซื้อขายนั้นก็จะมีได้ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับปริมาณ volume ก็จะไม่เยอะประกอบกับนะครับ action market ที่เกิดขึ้นนะครับก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรมากนะครับไม่มีผลกระทบอะไรมากมายเพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นข่าวสีเหลืองกันทั้งนั้นนะครับโดยทั่วไปนะครับผลการคาดการณ์ก็ยังคงทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นนะครับวันนี้นะยังคงทำให้ค่าเงินดอลลาร์นี้ แข็งค่าขึ้นมานิดนึงนะแข็งค่าขึ้นมานิดนึงนะในไม่เยอะนะครับดังนั้นการส่งผลของราคาทองคำนะฮะยังคงส่งผลทำให้ค่าของทองคำนี้มีโอกาสที่จะเบรกอีกสักชุดหนึ่งก่อนหรือนะฮะเคลื่อนที่เคลื่อนที่หากก็จะขึ้นก็ขึ้นได้ไม่เยอะนะฮะหากเขาจะลงก็ลงได้ไม่นานเพราะว่าตอนนี้นะฮะปริมาณการขับเคลื่อนหรือว่าปริมาณการซื้อขายมีไม่เยอะนะครับแบบนี้นะฮะใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะฮะสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับฝากข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับหากมีกลุ่มเทรดหรือว่านักลงทุนนะฮะหรือว่าอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับนะฮะให้ไปจัดสัมมนาที่จังหวัดไหนทั้งเป็นคอร์สย่อยนะฮะเป็นงานสัมมนาหรือว่าเป็น meeting เล็กๆก็แจ้งมาได้เลยนะครับว่าว่าตอนนี้มีนโยบายที่จะเดินทางออกต่างจังหวัดนะครับว่าจะไปพบปะกับนะฮะนักลงทุนส่วนใหญ่ก็คอมเมนต์มาได้เลยว่าจะให้ไปที่จังหวัดไหนนะครับสุดท้ายนะครับอย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ